มาได้ก็มาดิเนาะ
สวัสดีครับพบกับพวกเราช่องแสนคูณตัวแสบนะครับ
ทางนี้เขาอย่าง
วันนี้เราพาแม่แสนคูณนะครับ มาหาผู้บ่าวเก่านะครับ <laughs> จะเป็นผู้บ่าวใหม่อีกแล้วนะครับเนี่ย ยังจำกันได้นะครับ
ลมไม้แล้วก็บอกเข้าใจ
สามปีไม่ได้เจอกัน
คือวันศุกร์ที่
ล่มเลยเนาะ
พลายทองคำนะครับ
หอยแล้วบ่
หล่อมากเลยนะหล่อมากเลย
มีนานี้
ชอบงามากเลยนะครับ
ตรง
นั่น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 
ไปโรงงานเพิ่งกับพอดีเลย งาน
แสนคูณจะมีน้องอีกแล้ว
บอกแม่
ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ
การละแม่ล่ะ ตัวนึง จุดน้อยยังไหม ไม่ใช่อยู่เนาะเราไม่เรื่องไม่มือ เราของกันที่อ่อนเรามุดจูอ่อนมุดจูเจียงจูแล้ว ที่สัตว์ล็อกไอ้วิ อ่อนจูจึง วิกเลยฮะเจียงกันจูจอก
ล้วงละมือมือ
กันมวยด้วยนะ
ครับ ไปกูว่าเจียงกันเลย สัตว์ล็อกไอ้นาทีนี้
ตะวันช่วยที่นี่
ลูกพายทองคำก็น้องคำคูณนะครับ ส่วนน้องแสนคูณนี่จะเป็นลูกของ
เจียงกันตา
ซีดอแสนสุขนะครับ
ตาตรง
อันนี้ก็มาไม่ได้เจอกันสามปีนะครับ มาเจอกันก็
เดี๋ยวไปเจอกัน
ยังรู้จักกันอยู่นะครับ อืม
กำลังจัดการอยู่
หล่อมากเลยนะครับ หล่อมากเลย ชอบมากนะครับ
ก็ดิ่งบอกเข้าใจไอ้
จำรักเดียวใจเดียวว่า
เอาก็ดิ เชื่อกันเหรอไอ้เชื่อก็ว่าตัวเนี่ยตัวเจ้าเจ้าจริง
นี่ก็กำลัง มีสับรถ อุ้ย อันนั้นใคร <laughs> ทำไมโมเมมอย่างนั้นครับเดี๋ยวพาไปดูบุญส่ง ควานเข้าไปไหนไม่รู้นะครับ บุญส่ง บุญส่งงัดทั้งงัดนะครับ ทำอะไรบุญส่งอ่ะ
เจ้าตุ่ม
บุญส่งทำอะไร เมื่อคืนตากฝนนะบุญส่งเนี่ย ว่าจะพาแสนคุณมางัดแข่งอีกซะแล้วนะ
มาเรือไปกันนี้ แต่สักเลยแต่ไอ้วางที่นี่
ทางบ้านอะไรเยอะมากครับ ดู คนเมือง นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดู แม่แสนคุณกันต่อนะครับ
กันกลางกลางร่วง ครับ กำลัง
จะขออนุญาตตั้งกล้องนะครับ
สาวฟังธรรม
ถูกหอยก็กอง
ในยามเช้านะครับ นี้เลิกงามยามดี พ่อของคำคูณนะครับ สาว ไป เลยมีลูกด้วยกันแล้วหนึ่งเชือกนะครับ เลิกงามยามดีวันนี้มา จีบกันใหม่อีกรอบนะครับนี่ ดูครับ สาวๆนี่คึกคักคึกคักแต่หนุ่ม
ช่องนี้ลูก
นะ
ช่องนี้
แต่หนุ่มๆนี่ไม่สนใจเลยกินแต่หญ้าอย่างเดียวครับ
ทางเรียก น้องลายคำพูด
นะ
คำพูด
ไปขึ้น มีช่องเลยบ่เนี่ย ช่องบ้างนะ
ช่องลายคำพูด
ช่องไปครับ
นี่ครับ โอ้ยืนด้วยกันสบายใจนะครับ
แม่ของน้องคำคูณครับที่พา ก็มาหาครับ มีกันใหม่อีกรอบครับ ได้น้อง ได้น้องสาวครับได้น้องน้องชายไปแล้ว น้องอยากได้น้องสาวครับ
หล่อจังเลย
หรือว่าคุณพ่อจะมี
ผมชอบพายทองคำมากเลยนะครับ หล่อมากเลยนะ
มากหรือเปล่าครับ
ขออภัยเรื่องกล้องด้วยนะครับ อาจจะไม่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ก็พอดูได้นะครับ อืม
สาวอ้วนกว่าสาวแล้วครับ
แหมยืน ไปยืนเนียนเลยนะครับแม่แสนคูณนะยืนเนียนเลย
ทายชื่อไอ้พ่อเลยใครเจ้าจ้ากันไอ้ไอ้จ้อยจึงนี้
วันนี้ก็วันดีนะครับ
ลำไรขึ้นมา
วันนี้วันนี้ หนุ่มสาวมาเจอกัน
รู้สึกจะชอบหนุ่มนะครับ แต่หนุ่มยังหวงกินอยู่ครับ สโลแกนตัวกินเป็นเรื่องใหญ่ หนุ่มเป็นเรื่องเล็กนะครับ สาวคนไหนมาก็ไม่สนใจครับ ใกล้วัดเกินไปเลยฟังธรรมทุกวัน
อืม
เดี๋ยวจะว่างรอให้สนใจสาวครับนะครับ
อืม ชูงวงให้กล้องด้วยครับ ชูงวงให้กล้องด้วย
ต้อง ใจสาวๆนะครับ
นั่นนั่นนั่น
มีท่าทีไม่มีปฏิกิริยาอะไร
เฮ้ยหอมแก้มหอมแก้มผู้สาวด้วย หอมแก้มโอ้ยเขินเขินนะ <laughs> แม่แสนคูณเขินนะโดนหอมแก้มนะ เอออันนี้คือเขาถ้าเขาทำอย่างนี้แสดงว่าเขารักกันนะครับ รักกันรักกัน
ลุ้นนะครับลุ้นจะมีชวดหรือเปล่า
<laughs>
ว่า ได้ลุ้นกัน
รอลุ้นกันนะครับว่าแสนคูณจะมีน้องไหม
มีตัวอยู่
มีคำคูณตัวเชือกหนึ่งแล้วยังไม่พอใจนะแสนคูณนะอยากได้อีก
รับแล้วเรื่อยๆครับมาดู
เดินมาครับไกลมาก เดินจน
ดูลูกด้วยกันแล้ว
ปวดเอวเลยคนขี่ปวดเอวเลยนะครับ
ก็ได้จะสองปีแล้ว อันนี้ก็เลยอยากได้น้องสาวบ้างครับ สาวชอบนะครับแต่มันไม่สนใจ ขอกินไว้ก่อนครับ
<laughs> พี เอฟ ซี กินเหมือนผมไหมครับ หน้าตาเหมือนแสนคูณมาก
ดูภาษา
<laughs> เมียเขาก็เหมือนลูกนะครับ
สาว
แต่ว่าแสนคูณจะผมว่าต้องผมว่าแสนคูณในสูงแน่ๆ
ให้หนุ่มๆครับให้หนุ่มๆ
เรื่องว่าคำคุณมันคือผู้ใด
คือไม่ให้
แต่มันยังไม่สนใจครับ
แม่แก้มบอกว่าสนใจหนูหนูหน่อยสนใจฉันหน่อยสิ
เล่นไม่เป็น ไปจับกล้องเล่นกับเขา
อืมชูงวงด้วยชูงวงด้วย
สาวมาอยู่ด้วยไม่สนใจครับ
นิสัยดีมากนะครับพายทองคำ
ก็ เข้ามาปีที่สี่แล้วครับนี่ที่ลักมาทางนี้ครับ เดินทางทำอย่างเดียว ไม่รู้ใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ เรามาคอยลุ้นคอยติดตามมันดูว่าใคร เป็นรายที่โชคดีหลังจาก ขึ้นบัลลังก์ธรรมไปแล้วครับ อืม
อืมขอกินอีกแล้ว กินอย่างเดียวนะพายทองคำ
สนใจสาวเลยครับดูครับสาวสาว สนใจเขาหน่อยครับ สาวมาตั้งไกลครับเดินมาตั้งสองกิโลกว่านะครับ
เกือบสามกิโล
ก็มาครับ
เดี๋ยว นี่ๆๆเขินอีกเขินอีก <laughs> โดนผู้บ่าวหอมแก้มแล้วเขินเยี่ยวแตกไม่หยุดเลย นิ่งมากนะครับมาหาผู้บ่าวนี่นิ่งมากเลยอะ
สร้างความคุ้นเคยกันก่อน ช้างก็ได้อยู่ร่วมกันครับ
แม่แก้ม
นานจะมา
นิ่งมากเลยนะครับผม
เริ่ม เราทำหมาของเรา
นะ
ลงยังไม่ตรงเลยครับ
เริ่มไม่ค่อยยังไม่สนใจนะครับ
เรากินไว้ก่อน
อ่า ดูปฏิกิริยาของเขา
ตอนเช้าครับ
ผู้บ่าวกับผู้สาว
เอา
<laughs> โอเคนะครับ ก็ฝากกันไว้แค่นี้นะครับผมก็
อารมณ์ให้
ขอบคุณมากๆเลยที่ดูจนจบคลิปนะครับ
ใจครับ
ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ
กิน
หรือเลือกวิดีโอถัดไปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ